ก็ต้องตอบคุณเสรีพิศุทธ์แล้วก็ให้ท่านผู้ชมทราบกันเลยนะครับว่าตอนที่ผมไปเรียนต่อปริญญาโทด้านกฎหมายที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นกับคุณทักษิณนะครับถ้าคุณทักษิณให้เงินช่วยผมเนี่ยแสดงว่าคุณทักษิณเนี่ยเห็นแววว่าผมมีความสามารถตั้งแต่ตอนอายุ ยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะ อ่ะถ้าคุณทักษิณให้เงินผมจริงเนี่ยผมก็ต้องชมตัวเองนะว่าเฮ้ยผมไม่ต้องรอจนอายุ หกสิบ เจ็ดสิบ กว่าถึงไปขอตำแหน่งเขา ได้ได้มีคนมาอุ้มชูตั้งแต่อายุ ยี่สิบ กว่าๆแต่เผอิญไม่ใช่นะครับคุณทักษิณไม่ได้มาเป็นคนจ่ายค่าเทอมส่งผมเรียนหนังสือ ผมก็อยากจะตั้งคำถามกลับไปที่คุณเสรีพิศุทธ์ว่าวันที่ พี พี ที วี สัมภาษณ์เนี่ยนะครับ พี พี ที วี เนี่ยไม่ได้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องคุณทักษิณนะคุณ พี พี ที วี สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องความเห็นทางกฎหมาย ว่าคุณวีรพัฒน์ ปริยวงศ์เนี่ยอธิบายข้อกฎหมายว่าการจะไปอยู่ชั้น สิบสี่ เนี่ยมันวิเคราะห์ข้อกฎหมายแบบนี้แบบนี้ แทนที่คุณเสรีพิศุทธ์ฟังแล้วจะโต้แย้งด้วยเหตุผลทางข้อกฎหมาย คุณเสรีโต้แย้งไม่ได้ครับคุณเสรีก็เลยน้ำท่วมปากก็เลยต้องยกเรื่องว่าคุณทักษิณส่งผมไปเรียนขึ้นมามันทำให้เห็นอะไรล่ะมันทำให้เห็นว่าหนึ่งคุณเสรีพิศุทธ์เนี่ยไม่มีข้อโต้แย้งที่เป็นเหตุเป็นผลเลยก็เลยต้องยกเรื่องเรื่องไม่เป็นเรื่องขึ้นมานะครับแต่สองฝากขอบคุณคุณเสรีพิศุทธ์นะมันทำให้ผมเนี่ยกลับไปนึกย้อนถึงความทรงจำดีๆนะครับที่ไปเรียนหนังสือเพราะว่ามันโยงกับการเมืองตอนนี้เหมือนกันนะคือตอนผมไปเรียนที่ต่างประเทศเนี่ยซึ่งเดี๋ยว พี พี ที วี ถ้ามีรูปก็ขึ้นจอให้ท่านผู้ชมดูเนี่ยนะครับคือตอนผมไปเรียนที่มหาวิทยาลัยที่ต่างประเทศก็คือ Harvard Harvard Law School เนี่ย ก็เป็นมหาลัยที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงนะครับอันเนี้ยดูรูปสิบรรยากาศบรรยากาศที่ผมไปเรียนเนี่ยค่อนข้างดีมากเลยนะครับก็ไปไปไปเรียนเป็นนักศึกษาธรรมดาคนหนึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรคุณทักษิณแต่ตอนเราไปเรียนเนี่ยนะฮะบรรยากาศร่มรื่นอย่างเดียวไม่พอเวลาเราเข้าไปเรียนในห้องเรียนเนี่ย อาจารย์จะสอนเราเสมอ ว่าคำพิพากษาหรือคำวินิจฉัยของศาลเนี่ยนะครับอันนี้ก็รูปตอนผมไป ไป ทำพิธีปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่นะครับอาจารย์ก็จะสอนเสมอว่า เวลาคุณอ่านคำพิพากษาของศาลฎีกาหรือศาลสูงสุดของประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ย คำถามคืออำนาจของศาลเนี่ยขอบเขตอยู่ตรงไหน คดีที่มาจะเอาขึ้นมาสอนกันในชั้นเรียนก็คือคดี Marbury versus Madison หรือคดีที่เป็นคดีแรกๆเลยซึ่งศาลของสหรัฐเนี่ยขยายอำนาจตัวเองไปตรวจสอบฝ่ายบริหาร แต่หลังจากนั้นศาลก็ตีกรอบตัวเองอย่างชัดเจนว่าจะไปตรวจสอบเรื่องที่เป็นนโยบายเรื่องการกระทำทางรัฐบาลไม่ได้ตรวจสอบเฉพาะในเรื่องที่เป็นเรื่องการละเมิดสิทธิเสรีภาพคำถามคือวันนี้ย้อนกลับมาบ้านเราเนี่ยผมไปเรียนที่ Harvard มาผมก็ศึกษาด้านกฎหมายรัฐธรรมนูญของสหรัฐนะครับผมก็อยากจะตั้งคำถามว่าวันนี้กรณีชั้น สิบสี่ ที่นำไปสู่การวินิจฉัยของศาลเนี่ยมันเป็นการวินิจฉัยเพื่อปกป้องสิทธิเสรีภาพหรือมันการวินิจฉัยในทางที่มันไปตรวจสอบหรือก้าวล่วงอำนาจของรัฐบาลเพราะเรื่องนี้สำคัญนะสหรัฐเขาอยู่กันมาไม่เคยมีรัฐประหารแม้แต่ครั้งเดียวเนี่ย เพราะอะไรครับเพราะเขาเคารพอำนาจซึ่งกันและกันประธานาธิบดีจะชอบหรือไม่ชอบคุณทรัมป์คุณบิลคลินตันจะมีข่าวฉาวอะไรยังไงคุณจัดการกันไปตามกระบวนการเลยถ้าผิดกฎหมายฟ้องถ้าไม่ผิดกฎหมายก็ให้สังคมให้สื่อมวลชนจัดการนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผม จำมาถึงทุกวันนี้ว่าการเรียนการสอนที่ Harvard หรือที่โรงเรียนกฎหมายที่มีคุณภาพเนี่ยเขาสอนให้เราเคารพประชาชนสอนให้เราใช้หลักกฎหมายอย่างถูกต้อง คราวนี้สิ่งที่ผมอยากจะฝากถามคุณเสรีพิศุทธ์กลับไปก็คือ คุณเสรีพิศุทธ์เนี่ยอ้างในรายการว่ามีหลักฐานนะครับฟังมาทุกทางผมขออนุญาตท้าเลยคุณเสรีพิศุทธ์เอาหลักฐานนั้นมา เอาหลักฐานและเอาพยานที่คุณเสรีพิศุทธ์บอกว่าผมรับเงินจากคุณทักษิณไปเรียนหนังสือคุณทักษิณส่งผมไปเรียนหนังสือเนี่ยเอาหลักฐานมา ท่านคุณเสรีพิศุทธ์แสดงหลักฐานไม่ได้แสดงว่าคุณเสรีพิศุทธ์เนี่ยเป็นคนที่ไม่มีความน่าเชื่อถือพูดอะไรมั่วๆซั่วๆและรวมไปถึง คำพูดคุณเสรีพิศุทธ์เกี่ยวกับชั้นสิบสี่ด้วย ถ้าคุณเสรีพิศุทธ์อ้างว่าผมรับเงินคุณทักษิณแล้วคุณเสรีพิศุทธ์ยังอ้างยังพิสูจน์ไม่ได้เลยเนี่ยนะครับแล้วจะไปเชื่อถืออะไรกับสิ่งที่คุณเสรีพิศุทธ์ขึ้นลิฟต์ไปเพื่อจะไปเจรจาขออะไรก็ไม่มีใครทราบแล้วพอไม่ได้ดั่งใจ ก็มาบอกอย่างนั้นบอกอย่างนี้ถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าคุณเสรีพิศุทธ์ฟังอยู่นะครับคุณอ้างว่าผม ถูกส่งไปเรียนหนังสือที่สหรัฐอเมริกาทั้งที่ความจริงผมได้ทุนฟูลไบรท์นะครับก็คือเป็นทุนที่ต้องสอบแข่งขันและสอบยากมากและเป็นทุนฟรีไม่มีเงื่อนไขด้วยนะครับถ้าคุณเสรีพิศุทธ์พิสูจน์ตรงนี้ไม่ได้ว่าผมพูดไม่จริงและสิ่งที่คุณเสรีพูดเป็นความจริงเนี่ยก็แสดงว่าคำพูดคุณเสรีพิศุทธ์ที่บอกว่าคุณทักษิณพูดอย่างนั้นแต่งตัวอย่างนี้อยู่สบายชั้นสิบสี่ ก็ไม่เป็นจริงเหมือนกันเพราะไม่สามารถพิสูจน์ได้เช่นเช่นกัน เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันทำให้ผมเนี่ยกลับมาคิดว่าตอนที่เราไปเรียนหนังสือเนี่ยนะครับเรายังเป็นเด็กนะเดี๋ยวขอเปิดรูปให้ดูนะสมัยผมไปเรียนเนี่ยผมก็อ่ะเรียนหนังสือในชั้นเรียนใช่ไหมก็ตั้งใจเรียนแต่เวลาเราเรียนเนี่ยเราไม่ได้มีใครมาให้ทุนเราได้ทุนก็ต้องไปจ่ายค่าเทอมนะครับแต่เวลาเราไปถึงขั้นอ่ะนี่ตอนรับปริญญานี่นะครับแล้วตอนรับปริญญามีดารามาเป็นเขาเรียกอะไรครับเป็นผู้ให้โอวาทด้วยนะครับคุณเมริลสตรีปแต่ตอนที่เราไปเรียนเนี่ยอย่างรูปนี้ผมจำได้เลย ผมไม่มีเงินไปซื้ออาหารในร้านในร้านอาหารดีๆที่แบบโอ้โหกินมื้อนึงหลายพันนะเราประหยัดถูกไหมครับเราก็ต้องเนี่ยไปไปซื้อพิซซ่าแช่แข็งพิซซ่าแช่แข็งสำหรับนักศึกษาเนี่ยมาร์คซักเคอร์เบิร์กคนผลิต Facebook เนี่ยเขาก็ซื้อเพราะอะไรมันประหยัดมันใส่ในช่อง freeze แล้วเก็บได้นานกินวันละชิ้นเล็กๆถ้าประหยัดก็กินครึ่งชิ้นก็ได้เนี่ยผมใช้ชีวิตแบบนี้คือชีวิตของคนประหยัดนะครับแล้วตอนที่ไปใช้ชีวิตเนี่ยเราก็อยู่ในหอพักศึกษาอยู่กับเพื่อนๆอันนี้เป็นบรรยากาศห้องครัวห้องครัวในในหอพักนะครับผมก็ตั้งคำถามว่าเฮ้ยเราอยู่หอพักเนี่ยทำไมเราต้องไปซื้อน้ำขวดกินถูกไหมเราดื่มน้ำทุกวันเราเราเรียนหนังสือเราก็เหนื่อยแล้วดื่มน้ำผมก็เรียกร้องขอให้หอพักเนี่ยติดตั้งเครื่องกรองน้ำให้ ผมก็อยากจะตั้งคำถามครับว่าคุณเสรีพิศุทธ์ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเคยเรียกร้องอะไรเพื่อประโยชน์ส่วนรวมบ้างผมเรียกร้องตั้งแต่เด็กๆนะเครื่องกรองน้ำเนี่ยเพื่อให้ตัวเองและเพื่อนๆในหอเนี่ยมีน้ำสะอาดดื่มใช้ผมภูมิใจมากเลยไม่ต้องจ่ายเงินไม่ต้องไปขอตำแหน่งใครมีเครื่องกรองน้ำมาตั้งเนี่ยครัวแต่คุณเสรีพิศุทธ์ขึ้นลิฟต์ไปชั้นสิบสี่เนี่ยผมไม่รู้คุณไปขออะไรและขอเพื่อใครถ้าคุณเสรีพิศุทธ์พิสูจน์ไม่ได้ว่าผมรับเงินจากคุณทักษิณไปเรียนหนังสือที่ต่างประเทศคำพูดทุกอย่างในชีวิตคุณเสรีพิศุทธ์รวมถึงเรื่องชั้นสิบสี่ก็ไม่น่าเชื่อถือเช่นกัน
โอเค